แพะชักใหญ่แล้วเด้อเหมือนจะเล่นนะเสียชื่อเด้อ คุณทำอะไรเป่าคาถา เอาครับเขาให้มาดูมิมที่
ตัวกินเต็มเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูดูว่าบินไปไหน
มาทุกคนเดี๋ยวควันใส่อีกทีนึงเมื่อกี้ผมใส่ไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีนางพญาอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ที่ใครๆก็บอกว่าเฮ้ยมิมหอยโข่งนะครับ วันนี้หยุดนะครับไม่ได้ออกป่าเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนตัดก่อนนะครับ ข้างในนี่รกนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย ยังอ่อนอยู่นะครับอย่างเงี้ยนะครับ แต่น้ำออกเขียวครับผม ไปกินอะไรมาเอ่ย เริ่มปิดตาบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับมีสีดำด้วยนะครับ สีดำไหมน่ะ แล้วก็ออกเขียวนะครับผม อันนี้เพิ่งมาเกาะนะครับ ดูยังอ่อนอยู่ไปเดี๋ยวไปไปดูกัน อ่าทุกคนเนี่ยครับ ไม่ไม่ดำนะครับผมพอนี้ครับพอโดนแสงเข้าไปแล้วเนี่ยเอามาใกล้ๆแล้วดูพอดูด้วยตาเปล่านะมันออกเขียวหมดเลย เอามีดบางให้ผมหน่อยแล้วก็ถ้วยมาหน่อยนึง อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูตรงที่ปิดตาก่อนนะครับโอ้โหมีด อือหือเขียวแท้ๆเลยไปแล้วไปจวกน้ำตรงไหนมาเหอะนะครับ นี่ครับ อันนี้เขียวนะครับผมออกค้ำๆด้วยนะครับ แท้ๆเลยท่านผู้ชม
โอ้
เหนียวด้วย ชักใหญ่แล้วเด้อเหมือนจะเล่นนะเสียชื่อเด้อ คุณทำอะไรเปล่าคาถา เออครับเขาให้มาดูมิม <laughs> ใจกลางเมืองกำแพงเพชรครับผมเมื่อกี้ผมตีตีหลังแล้วผมป่าหลังบ้านละเมาะนะครับ เขียวปีแล้วผมน้ำโอ้โหพี่แป๊ะใช้ครบอย่างกับวันทีพึ่ง บางทีมันไปตอมไฟนะผมใช้อะไรแวะรังไข่ใช่ป่ะ เอารังไข่มาจากไหน พกติดกระเป๋ามา เนี่ยครับเรา <laughs> วันนี้ไม่ได้ออกหาผึ้งกันนะครับ มาตัดมิมออกให้เขาเป็นมิมไม่ใหญ่นะครับผม มันมีมาเล่นไฟด้วยตัวผึ้งยังมีนะครับ ผึ้งโพรงก็มีนะครับ
ทำหัวน้ำก่อน ตัดเลยดิ
มิมตัวผู้ตัดตัดมาเลยตัดมาดูดิ เมื่อกี้หลังนั้น มันเป็นอย่างนั้นแล้วหลังนี้เป็นยังไงตัดมาเลย เขย่าเลยคุณเขย่าเลยแปะ
เดี๋ยวหลบก่อนนั่นน่ะ
เขย่า ตัดกิ่งออกด้วยนะเอามาอย่าอย่าเออดีดหมดแล้วเละหมดแล้วอย่าให้เละ ยื่นมา โอ้โห เฮ้ยสีสีเขียวด้วยนี่หว่า ใช่ไหม เฮ้ยน้ำน้ำเขียวนี่หว่า
นี่ ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่โฟกัสว่ากล้องนี้โฟกัสยากมากมันต้องหน่วง ออกเขียวๆครับท่านผู้ชม แต่หน้าพี่แพ้ดำมาก <laughs> ไหนมาดูดิเออมีตัวผู้มานี่
นี่ นี่
โอ้โหเราไม่เราไม่อยากตัดออกเลยนะเงี้ย
เดี๋ยวก็ไม่ค่อยมีตัวอ่อน
เดี๋ยวไปดูกัน เหมือนกันเลยท่านผู้ชม รังในป่าละเมาะนะครับแล้วก็รังนี้ อันนี้รังแรกท่านผู้ชม แป๊ะเดี๋ยวแกกรีดให้ผมดิ ค่อยๆตัดนะ เฮ้ยคุณจับด้วยที่ คุณหันมาทั้งผมนี่ดิ
นี่
จะดูโอ้โห
จะลองเลยจะตัดไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คุณอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนนะ กรีดเลย อันนี้ยังไม่ปิดตานะท่านผู้ชมรังเมื่อกี้ยังมีปิดตาบ้างนะครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา นี่ครับ
เหนียวน่าดู
กินดิลองชิมดิเป็นไงมั่ง กินได้เนาะ
อือหือ
เหนียวหอมป่ะ
หอม
เฮ้ยมันก็น้ำผึ้งนะ อืมอืมอืม เหมือนธรรมชาติทุกอย่างเลยท่านผู้ชม แต่ผิดที่สีนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม อันนี้ไม่ไม่แปลกนะครับทุกท่านถ้าเป็น เป็นมิ้มที่อยู่ชานเมืองหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยมันไป คือไปตอมตาม อย่างที่ผมไปในเมืองอีกอีกที่นึงนะครับ ข้างๆข้างๆธนาคารเลยนะครับผมอ่าจะมีร้าน ร้านพวกชากาแฟพวกนมเย็นอะไรเงี้ยนะครับเต็มนะครับผม ผมก็เอ๊ะตัวผึ้งทำไม ผึ้งโพรงผึ้งมิ้มและบรรดาผึ้งอ่ะมันบินขึ้นมาเต็มเลยนะครับที่ไหนได้มันมันไปตอมนะครับผม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นสีเขียวนะครับเป็นธรรมชาติของมันนี่แหละถ้าเกิดไอ้พวกที่มันหาน้ำหวานเนี่ยถ้าเกิดมันเจอความหวานตรงไหนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าเป็นน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยมันก็จะรีบสะสมนะครับผม พอเต็มหลอดรวงเนี่ยมันก็จะปิดปิดตาน้ำปิดตาก้อนสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเดินดูดูอีกนะครับผมมันต้องมีอีกเพราะว่า ถ้าสองรังเนี่ยรังอ่อนขนาดนี้แล้วน้ำยังตุบขนาดนี้นะครับ มันจะต้องมีอีกถามมันมีประโยชน์นะมันมีนะครับผมไม่ใช่มันไม่มี แต่เราก็ยกให้เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละที่ผมถึงบอกว่าตีผึ้งยกให้แก่ของบ้านนะครับ ด้วยสาเหตุแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ